ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะไปอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ ชั้น G วันที่ 14 ถึง 20 สิงหาคมนี้เพียงแค่ 7 วันค่ะคุณท็อป
ยกเมนูเด็ดๆกว่า 1,000 เมนูมารวมไว้ที่งานนี้เลยค่ะ
บอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
My Mushroom แหนมเห็ด 3 อย่างเห็ดหอมภูฐานโคนญี่ปุ่น
อ่ะวันนี้สินค้าในของพี่คือ
อันนี้เป็นแหนมเห็ด3อย่างนะคะใน1อันนี้จะมีเห็ดหอมเห็ดภูฏานเห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ
ถุงเท่าไหร่ครับพี่
ถุงเล็ก100ถุงใหญ่200ค่ะ200เราจะเพิ่มปริมาณให้อีก50กรัมนะคะ
ถุงเล็ก100ถุงใหญ่200เพิ่มอีก50กรัมในงานลิ้นติดโปรแฟร์อันนี้คือแหนมหมูค่ะคุณท็อป
อร่อย จะบอกว่าเห็ด3อย่างเนี่ยนะคะมันทำให้เราได้แบบรสสัมผัสที่แตกต่างแล้วก็เป็นความอร่อยที่ไม่เคยเจอค่ะมาลองดูเลย
ขอร้าน My Mushroom ค่ะขอบคุณนะครับพี่นพ
นี่ขายดีขายดิบมากเลยนะคะนี่คือ
ข้าวเกรียบเห็ดหอมในเกาะของคุณมีกี่รสชาติเฮีย
มีสามรสชาติครับ
มีรสชาติอะไรบ้าง
มีเห็ดหอมครับ แล้วก็เห็ดหอมผสมมันม่วงครับ
ถุงเท่าไหร่
40 3ห่อ100ครับ
บอกแล้วราคาพิเศษถุงละ43ห่อ100เขาไม่เด็ดแค่นี้คุณน็อปเขาเด็ดที่น้ำพริกด้วย
มีน้ำพริกด้วยครับ
น้ำพริกอะไรคุณพูดสิเฮีย
มีน้ำพริกกุ้งครับ แล้วก็น้ำพริกไข่เค็มครับ
กล่องอะไรเฮีย
60 2กระปุก100ครับ
อยากจะเจอเฮียแล้วก็มาได้เลยนี่ข้าวเกรียบในเกาะนะคะกล่องเท่าไหร่ขนมนี่น้ำพริกกล่องเท่าไหร่
60 2กระปุก100ครับ
อ้าวราคาโปรโมชั่นทุกร้านเลยเอามา3 ถุงค่ะ
ครับ
นี่3ถุงเท่าไหร่ฮะ
นี่200ค่ะขอบคุณนะคะเฮียค่ะ
น้ำพริก
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะกว่า 1,000 เมนู
14 ถึง 20 สิงหาคมนี้ที่
ชั้นจีเซ็นทรัลจันทบุรี
บอกก่อนแค่7วันนะคะอาหารทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์